รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 3-5 ปี รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
Amarin Tiwi.
เปาเปาผจญภัยในโลกนิทาน ตอนกบเลือกนาย สวัสดีครับ ผมชื่อเปาเปา เป็นเด็กผู้ชาย อายุ5 ขวบ ที่ชอบการผจญภัย โดยการผจญภัยของผมนั้น จะเข้าไปในโลกนิทาน ผ่านหนังสือนิทานที่แสนวิเศษของพี่กระต่าย ซึ่งเป็นบรรณารักษ์ของห้องสมุด ถ้าพร้อมแล้ว ไปผจญภัยกับเปาเปากันดีกว่า วันนี้อากาศสดชื่นดีจังเลยนะ หิมะตกเบาๆ เม็ดละเอียดนุ่มๆแบบนี้ สนุกจังเลย ฤดูหนาวๆแบบนี้ พวกสัตว์คงจำศีลกันสินะ เราไปถามพี่กระต่ายกันดีกว่า สวัสดีครับพี่กระต่าย วันนี้หิมะตกปรอยๆ เปาเปาชอบมากเลยครับ อากาศดีสำหรับเรา แต่ก็จะมีพวกสัตว์บางชนิดเขาจำศีลฤดูหนาวด้วยนะ อย่างเช่นพวกกบยังไงล่ะ พูดถึงกบ เปาเปาก็อยากเข้าไปในโลกของกบอีกสักครั้ง พี่กระต่ายช่วยหน่อยนะครับ ได้สิจ๊ะ พี่ก็มีนิทานอีกเรื่องหนึ่ง ชื่อเรื่องว่ากบเลือกนาย น่าสนใจดีนะ เอาสิครับ เปาเปาพร้อมแล้ว ก่อนที่เปาเปาจะเข้าไปในโลกนิทาน ต้องสวมหมวกใบนี้ก่อนนะจ๊ะ เที่ยวให้สนุกแล้วกลับมาเล่าให้พี่ฟังด้วยนะจ๊ะ
ฝนตกแบบนี้สดชื่นดีจังเลยนะทุกคน
ตกลงมาแรงๆเลยนะ ฉันชอบมากเลยแหละ เปาเปา
เดี๋ยวพวกเราเล่นน้ำกันเสร็จแล้ว ฉันขอประชุมกลุ่มกันหน่อยนะ โอเคได้เลยเปาเปา
ได้เลยเปาเปา
เปาเปา
อบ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 โอเค
ขอบคุณฝูงกบทุกท่านที่มาประชุมในวันนี้ พวกเราอาศัยที่นี่กันแบบอิสระมาเนิ่นนาน แม้จะไม่มีปัญหาน่ากังวลใจมากนัก แต่ฉันก็คิดว่าเราควรจะมีหัวหน้า และมีกฎกติกาไว้ปกครองดูแลพวกเรา มันจะได้ไม่ซ้ำซากจำเจ พวกท่านเห็นด้วยกับข้าไหมล่ะ แล้วใครกันที่จะมาเป็นใหญ่คอยปกครองพวกเราล่ะฮะ พี่เปาเปา เอาอย่างนี้นะ พวกเราไปขอพรจากนางฟ้าที่ธารน้ำตกกลางป่ากันเถอะ ให้ท่านต้องช่วยจัดการหาผู้ปกครองให้พวกเราดีกว่า ท่านต้องทำได้แน่ๆ
เย้เย้เย้
เย่เย่
อบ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 
อบอบท่านนางฟ้าได้โปรดปรากฏตัวให้พวกข้าได้พบเจอด้วยเถิด พวกข้ามีเรื่องที่อยากจะขอร้องให้ท่านนางฟ้าช่วย ข้าได้ยินเสียงเรียกของเจ้าแล้ว กบตัวน้อยที่แสนน่ารักทั้งหลาย พวกเธอมีธุระอันใดกับเราหรอ กบของพวกกระผมนั้นอยู่กันแบบเรียบง่ายมานาน ไม่มีผู้ปกครองหรือกฎกติกาอันใดคอยดูแลพวกเราเลยขอรับ ผมเลยอยากให้ท่านนางฟ้าช่วยมอบหัวหน้าให้พวกเราสักคน แต่ขอเป็นหัวหน้าที่แข็งแรง ใจดี คอยช่วยเหลือและไม่ดุไม่ว่าพวกเรานะครับ อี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 อ๋อ เราก็นึกว่าเรื่องอันใด ที่แท้พวกกบอย่างเจ้าก็อยากมีเจ้านายบ้างนี่เอง เอาอย่างนี้นะ พวกเจ้าเดินทางกลับบ้านกันไปเถิด เราได้ส่งเจ้านายที่จะเป็นผู้ปกครองฝูงกบให้กับพวกเจ้าไว้ที่บึงน้ำแล้ว คอยดูกันนะจ๊ะ ขอบพระคุณท่านนางฟ้ามากครับ ผมจะไม่มีวันลืมพระคุณของท่านเลย พี่น้องกบทั้งหลาย สิ่งที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ขอนไม้ธรรมดาธรรมดา แต่นี่คือเจ้านายใหม่ที่ท่านนางฟ้ามอบให้กับพวกเรา
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เจ้านี่เก่งไม่เบา ส่วนท่านนางฟ้าก็ช่างมีเมตตาต่อพวกเราเหลือเกินอบอบ
อบ อบ
อบอบ
อบ
อบอบ
อบอบสนุกจังเลยเนอะพวกเรา เจ้านายของเราแข็งแรงทนทาน เราจะกระโดดแรงแค่ไหนก็ไม่ดุว่าพวกเราเลย <laughs>
จริง ๆ ด้วยเป่าเป่าสนุกมาก ๆ เลย
อบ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 
อบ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 
เดี๋ยวข้าจะขี่ขอนไม้นี้ไปเล่นให้ทั่วป่าไปเลย พวกเจ้าก็ขึ้นขอนไม้ไปกับข้าสิ <laughs> เย่เย่ไปสนุกกันเถอะ
เย่เย่ไปสนุกกัน
ไปสนุกกันเถอะ
เย่เย่ไปสนุกกันเถอะ
สนุกจังเลย เจ้านายของข้าดีเยี่ยมไปเลยเนอะ เจ้ากวางนายของข้าเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ อิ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 สนุกกันใหญ่เลยนะ เจ้ากบน้อย ข้ารู้สึกว่าเจ้านายของเราวันๆได้แต่นอนอยู่นิ่ง ทำไมเจ้านายของเราถึงไม่เคยพูดจาหรือทำสิ่งใดกับพวกเราบ้างเลยล่ะ ทุกคนคิดเหมือนข้าหรือไม่ ใช่ใช่ข้าเห็นด้วย
ข้าเห็นด้วย
นายก็พูดถูกนะ ฉันก็คิดเช่นนั้นแหละ เอาแบบนี้ไหม เดี๋ยวฉันไปขอเจ้านายใหม่กับท่านนางฟ้าอีกสักครั้งดีกว่า เผื่อท่านจะหาเจ้านายใหม่ที่ดีกว่านี้มาให้พวกเรา
เอาสิเอาสิเป่าเป่าเดี๋ยวข้าไปกับเจ้าด้วยนะ เย่เย่ดีใจจังเลย พวกเราจะได้มีเจ้านายคนใหม่แล้ว
เจ้านายคนใหม่แล้ว ท่านนางฟ้าได้โปรดปรากฏตัวให้ข้าได้พบเจอท่านอีกสักครั้งด้วยเถิด ข้ามีเรื่องที่อยากจะขอร้องให้ท่านช่วย ข้าได้ยินเสียงเรียกของเจ้าแล้ว กบตัวน้อยที่แสนน่ารัก ครั้งนี้พวกเธอมีธุระอันใดกับเราอีกหรือ
คืออย่างนี้ครับท่านนางฟ้า พวกเราอยากจะได้เจ้านายคนใหม่ ท่านได้โปรดช่วยพวกเราด้วยนะขอรับ
เจ้าทั้งหลายไม่พอใจในเจ้านายคนก่อนที่เราให้แก่พวกเจ้าอย่างนั้นหรอกหรือ พวกเราต้องขอขอบคุณท่านนางฟ้าที่ประทานเจ้านายคนเก่าให้กับเราในครั้งก่อน แต่พวกเรามาคิดคิดดูแล้ว ว่าเจ้านายคนนี้ของเราวันๆก็ได้แต่นิ่งเฉย ลอยไปลอยมา ไม่พูดไม่จา และไม่ส่งเสียงร้องเรียกพูดคุยอะไรกับพวกเราเลย มันช่างแสนน่าเบื่อเสียจริง ท่านนางฟ้า ข้าอยากจะขออ้อนวอนให้ท่านช่วยส่งเจ้านายคนใหม่มาให้พวกเราอีกครั้งด้วยเถิด แต่ครั้งนี้ขอเจ้านายที่ตัวใหญ่ สูง สง่า แข็งแรง และพูดจากับพวกเราได้ด้วยนะขอรับ พวกเจ้าทั้งหลายไม่พอใจในสิ่งที่เราเคยให้ไปอย่างนั้นหรอกหรือ เจ้าอยากจะขอให้เราส่งเจ้านายใหม่ไปให้อย่างนั้นใช่ไหมล่ะ ถ้าตัดสินใจเช่นนั้น เราก็ย่อมให้พวกเจ้าได้เช่นกัน ว้าว ดีจังเลย ขอบคุณนะครับ ท่านนางฟ้าผู้มีเมตตา นายใหม่ของพวกเจ้ากำลังรอต้อนรับพวกเจ้าอยู่ จงรีบกลับบ้านไปเสียเถิด กบตัวน้อย
ขอบคุณนะครับท่านนางฟ้า พวกเราจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้ของท่านเลยขอรับ เราไปกันเถอะนะเป่าเป่า
ไปสิ ไปสิ ตื่นเต้นจังเลยเนอะ เจ้านายใหม่ของเราหน้าตาจะเป็นยังไงนะ อิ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 เจ้านายใหม่ของพวกเราจะเป็นยังไงนะ ข้าอยากจะเห็นแล้วสิ ตื่นเต้นจังเลย ข้าก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เอ๊ะ มีอะไรอยู่ข้างบนฟ้ากำลังลอยมาที่นี่ด้วยนะ หรือจะเป็นนายใหม่ของพวกเรา
เอ๋ นั่นมันฝูงนกกระสานี่เป่าเป่า
อะจื๋ย พวกนกกระสาเหล่านี้เป็นนายใหม่ของพวกเราอย่างนั้นหรอกเหรอ อุ๊ย
อุ๊ยโอ้ย
โอ๊ย จื๋ยโอ๊ยจื๋ยโอ๊ย
อาจุ๋ยโอ้ยอาจุ๋ย
จื๋ย พวกข้าบินมาไกลแสนไกล เหนื่อยเหลือเกิน พวกข้าขอมาอาศัยที่บึงแห่งนี้กับพวกเจ้าสักพัก ช่วยแบ่งที่อยู่ให้กับพวกข้าหน่อยนะ กบตัวน้อยที่แสนน่ารักทั้งหลาย
เป่าเป่า เจ้านายใหม่ของเราตัวใหญ่ครับพื้นที่อาศัยของพวกเราเหลือเกิน มันอึดอัดนะ จะไหวไหมเนี่ย และข้าเองก็กลัวๆเจ้านายคนนี้อย่างบอกไม่ถูกเลยนะ เสียว
เราไม่น่าขอเปลี่ยนเจ้านายคนใหม่เลยเนอะพวกเรา
ใช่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 
เออใช่ใช่คนก่อนก็ดีอยู่แล้วเนอะ
คนก่อนก็ดีอยู่แล้วเนอะ
เออใช่ใช่คนก่อนก็ดีอยู่แล้วเนอะ
อืม
เอาล่ะเอาล่ะข้าก็อึดอัดเหมือนกันนั่นแหละ ไว้พวกนกกระสากลับไปเมื่อไหร่ แล้วข้าจะกลับมาเล่นด้วยใหม่แล้วกันนะ ข้าขอตัวกลับบ้านก่อน ไปละ ตัวเปียกมาเลยนะเปาเปา ทั้งเปียกน้ำทั้งตื่นเต้นสุดๆเลยครับ พี่กระต่าย เพราะการร้องขอที่ไม่รู้จักพอของตัวเราเอง ก็ทำให้เราและคนอื่นๆต่างเดือดร้อนกันใช่ไหมล่ะเปาเปา การไม่รู้จักพอในสิ่งที่มีอยู่ ก็ย่อมเกิดผลร้ายตามมาแบบนี้ยังไงล่ะจ๊ะ เปาเปาจำเอาไว้นะ เฮ้อ จริงๆด้วยครับ ไม่อย่างนั้นเพื่อนๆก็คงอยู่แบบมีความสุข ไม่อึดอัดกันแบบนี้แล้ว ถ้าอย่างนั้นเปาเปาขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ พี่กระต่าย บ๊ายบาย
Amarin Tiwi.